ก่อนการประชุมสุดยอดว่าด้วยสันติภาพในยูเครนที่สวิตเซอร์แลนด์จะเปิดฉากขึ้นเพียง1วันผู้นำบางประเทศก็เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G7 ที่อิตาลีนะครับหนึ่งในไฮไลท์สำคัญก็คือการปรากฏพระองค์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในวงประชุมว่าด้วยเรื่องของ AI โดยพระองค์ก็แสดงความกังวลถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามากระทบชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ ซึ่งหลายประเทศกำลังวางกรอบการทำงานของ AI เช่นเดียวกัน ติดตามกับคุณธรณินทร์ เทพวงค์ครับ
Il tema dell'intelligenza artificiale è tuttavia spesso percepito come ambivalente. Da un lato entusiasma per le possibilità che offre, dall'altro genera timore per le conseguenze che lascia presagire.
Of the continent. I stop here.
คำกล่าวของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G7 ย้ำถึงความกังวลต่อเทคโนโลยี AI ที่กำลังมีอิทธิพลอย่างมากในสังคมโลกปัจจุบัน
Proprio questo vigoroso avanzamento tecnologico rende l'intelligenza artificiale
พระองค์เรียกร้องให้ผู้นำประเทศต่างๆ
uno strumento affascinante e tremendo
ตระหนักถึงการควบคุม AI เพื่อให้มีการใช้งานอย่างมีขอบเขต
al tempo stesso ed impone una riflessione
และไม่ให้สิ่งเหล่านี้มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์
all'altezza della situazione. Etica
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการประชุม
possiamo rivolgere anche
สุดยอดผู้นำกลุ่ม G7 ครั้งล่าสุด
ad altri tipi
ซึ่งจัดขึ้นในอิตาลี
della stessa dignità umana.
เรื่องของ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นอีกหนึ่งหัวข้อ สำคัญที่ถูกยกขึ้นมาในการประชุมครั้งนี้ด้วย
Proprio su questo tema permettetemi di insistere.
มีการเห็นชอบว่าจะ
In un dramma come quello dei conflitti armati togliere la vita a un essere umano.
จัดทำแผน ประเมินทักษะและความต้องการในอนาคต เพื่อรับมือการพัฒนา AI ไม่ใช่ครั้งแรกที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงกล่าวถึงความเสี่ยงของ AI ข้อความจากสารเนื่องในวันสันติภาพโลกปีที่ 57 พระองค์เคยกล่าวถึง AI ว่าเป็นเผด็จการทางเทคโนโลยี อาจเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงสำหรับสังคมประชาธิปไตยและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ภาพของสมเด็จพระสันตะปาปาสวมเสื้อกันหนาวตัวหนา ซึ่งภายหลังยืนยันว่าเป็นภาพที่สร้างโดย AI คือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้พระองค์ออกมาเรียกร้องให้ผู้นำโลกตระหนักถึงเรื่องนี้ ความสามารถของ AI ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำงานด้านต่างๆ มากขึ้นทำให้ผู้คนตื่นตัวและเลือกมาใช้ประโยชน์อย่างหลากหลาย แต่อีกด้านกำลังสะท้อนถึงความมั่นคงปลอดภัย เป็นสัญญาณให้มีการเสนอแนวทางเพื่อวางกรอบการทำงานร่วมกัน เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศ G7 ซึ่งมีแคนาดา ฝรั่งเศส
した中、
เยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นสหราชอาณาจักร
基本的な価値を共有する
และสหรัฐ
G7 は、
รวมถึงสหภาพยุโรป
国際社会の揺るぎない結束を確認し。
ปีที่แล้วในการประชุมที่ฮิโรชิมา มีการเสนอร่างหลักการชี้แนะระหว่างประเทศสำหรับองค์กรที่พัฒนาระบบ AI ขั้นสูง หรือ Hiroshima AI Process นำมาสู่กรอบนโยบายที่ครอบคลุมกระบวนการ AI ซึ่งออกมาในปีเดียวกัน
It all began in May 2023 in Hiroshima.
หลักการ 11 ข้อใน Hiroshima AI Process ครอบคลุมถึงการประเมินความเสี่ยง ความ เหมาะสมในการใช้งาน
Generative AI is said to be a technological innovation on par with the internet.
กลไกการตรวจสอบ รวมถึงความรับผิดชอบต่อการทำงานของ AI
Generative AI is poised to bring about significant changes in human history.
นอกจาก นี้ยังมีข้อเสนอให้มีการส่ง เสริมการฝึก ทักษะและการสร้างการรับรู้ เพื่อรับมือกับความ
Risks and challenges associated with generative AI have also been pointed.
เสี่ยงจาก AI ขั้น สูง กรอบด้านจริยธรรม เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่กำลังถูกผลักดันให้บริษัทเทคโนโลยี และรัฐบาลประเทศต่างๆ ให้ความสำคัญ เมื่อปี 2020 เกิด Rome Call for AI Ethics หลักการ 6 ประการสำหรับจริยธรรมของ AI คือความโปร่งใส ความเท่าเทียม ความรับผิดชอบ ความเป็นกลาง ความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ IBM ร่วมลงนาม และเป็นกรอบจริยธรรมที่ผู้นำศาสนาเห็นชอบกับหลักการนี้
So we vote on the Commission proposal by roll call.
สหภาพยุโรปเป็นแห่งแรกของ โลกที่ผ่านร่างกฎหมายเกี่ยวกับ
The vote is
AI โดยเตรียมบังคับใช้ในอีก 2 ปีข้างหน้า และให้ประเทศสมาชิกออกกฎหมายให้สอดคล้องกัน มุ่งเป้าให้บริษัทผู้พัฒนาจะต้องปฏิบัติตามระดับความเสี่ยงของการใช้งาน
and it is adopted. Congratulations.
AI ขณะที่ฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เพิ่งเปิดเผยกรอบการทำงานสำหรับการควบคุม Generative AI ที่สามารถสร้างข้อความ รูปภาพ วิดีโอ และคลิปเสียง เพื่อป้องกันการนำไปสร้างข้อมูลเท็จ เกิดความเข้าใจผิดได้ ปลายปีที่แล้วในสหรัฐ โจไบเดนออกคำสั่งฝ่ายบริหารเกี่ยวกับการคุ้มครอง AI และเรียกร้องให้มีการออกกฎหมายเพื่อเสริมสร้างความเข้มงวด สหราชอาณาจักรจัดประชุม AI Safety Summit เกี่ยวกับการควบคุมความเสี่ยงจากอันตรายของ AI เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
All 192 members of the United Nations General Assembly
ด้านที่ประชุมสหประชาชาติมี มติเห็นชอบเกี่ยวกับ AI เป็นครั้งแรกในเดือนมีนาคม
and together chosen to govern artificial
โดยสนับสนุน ให้ทั่วโลกใช้งานเทคโนโลยีใหม่อย่างเป็นประโยชน์ เคารพสิทธิมนุษยชน มีความปลอดภัย มั่นคง และเชื่อถือได้ จีนมีมาตรการชั่วคราวสำหรับการจัดการบริการ Generative AI โดยกำหนดสิทธิและความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของผู้ให้บริการและผู้ใช้ เรื่องนี้กำลังสะท้อนว่าทั่วโลกกำลังหาแนวทางป้องกันความเสี่ยงจากเทคโนโลยีในยุคที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งการกำหนดกรอบสำหรับผู้ให้บริการในรูปแบบของกฎหมายกำลังเป็นต้นแบบที่หลายประเทศเลือกนำมาใช้ขีดเส้นไม่ให้ AI ก้าวล้ำเกินขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ ธรณินทร์เทพวงศ์
Condanneremo
ไทย PBS
l'umanità a un futuro senza speranza.
รายงาน